สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับ Reyley Channel นะคะ ทุกคนวันนี้เป็น อี พี ที่ที่ห้าแล้วนะคะกับอ่า Reyley Channel นะคะ วันนี้ก็เลยจะพามาดูเบื้องหลังการถ่ายทำนะคะ การประกวดนางไหออนไลน์นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วย แต่ว่าก่อนที่จะดูคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ แล้วก็กดแชร์ให้เลยด้วยนะคะ ยังไงก็ กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะคะ ทุกคนยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าวันนี้การถ่ายทำเราจะมีอะไรบ้างนะคะโอเคอันนี้นะคะเราก็จะเริ่มทำการถ่ายทำนะคะ เป็นชุดแรกนะคะ ดูอันนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะพาไปชมนะคะอ่านางไหนะคะก็แล้วก็กับกระสือของเรานะคะ ทุกคนวันนี้เรามากับหลายคนมากๆนะคะ ทุกคนก็ ให้ความร่วมมือดีมากเดี๋ยวเรามาพบกันกับผู้ร่วมคลิปของเราคนแรกดีกว่านี่นะคะ ทุกคนดูนะคะ ทีมงานของเราคือโปรมากวันนี้นำทีมโดยคุณแม่มดเอกนะคะ ช่างแต่งงานดาราแล้วก็อ้าดังสวัสดีแนะนำแนะนำตัวหน่อยค่ะฝากช่องฝากช่อง
สวัสดีค่ะโดนัทค่ะฝากช่องคุณโด Channel ด้วยนะคะ
อ่าตอนนี้ทำงานอะไรอยู่คะ
อะไรนะคะ
ทำงานอะไรอยู่คะ
ตอนนี้เป็นเจ้าของธุรกิจโต๊ะจีนแล้วก็เจ้าของร้านดีดีสตูดิโอนะคะของอำนาจเจริญนะคะ
อ๋อติดต่อได้
เดี๋ยว
ถ่ายรูปเก็บไว้เผื่อได้ใช้
อะไรคะพูดต่อเลย
ว่าต้องจับหัวกันดอกสูงมันคือสิ่งของมันคือสิ่งกันโอบก็พอ
เรามาดูค่ะ จะ มาดูค่ะว่านางไหกับหมากับแก้วเรามาในตรีมของอะไรฝากติดตามด้วยนะคะ
ค่ะ
เรามี story มีเรื่องราวอยู่นะคะ
อ๋อหน้าสวยมากเลย สายยิ่งซูมยิ่งคนเป็นภาพนิ่งนะคะ ตอนนี้คือแบบ ร้อนมากแต่ว่าทุกคนก็ตั้งใจมากๆเลยค่ะ
อุ้ยฉันไม่เอาเสื้อลงมากูดำแน่ๆเลยอ่ะ
เออ เป็นไงบ้างคะพี่ วันนี้
พักพักขอทำงาน
อ้าวพักเหรอทำงาน
ไม่เล่นขอคนไม่เล่นกลับไปเล่นที่บ้านนะคะ
อ๋อ อ๋อเอออย่างนี้แหละมันไม่มีหลายช็อตแล้วไม่มีเดี๋ยวไม่ได้ไปเจอ
เอ้ยนี่นี่นี่อันนี้อันนี้
เราไม่
อันนี้ดี
ยังไม่ได้พูดคุยกับนางเอกพระเอกของเราเลยอ่ะ
มองหน้ากัน
เพราะว่าเขาบอกว่าทำงาน
ตกใจเอา
หักมันควรสิมีสองคนเท่านั้นเธอกับเขาสิหักกัน
เอาเราต้องถ่ายวอล์กไปด้วยเวลาเราได้มงมาเราจะมาดูความสำเร็จของเราไง เออ
ต้องให้ผู้ชายเขาทำให้อีกไหม
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเธอกระเทยภูทรด้วยนะคะ
เอา ไม่ใช่ละค่ะ ฝ่ายทีมอะไรคะเนี่ยหายเหรอ
หายค่ะหายซองค่ะ
อันนี้สั่งมาจากไหนคะ
อันนี้สั่งมาจากจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
อ๋อจากสุรินทร์อุ้ยเพิ่งมาถึงใช่ไหมอ๋อโอเคค่ะ ยังไงคะเขาบอกว่ายังไง
เขาบอกว่าจะแต่งงอนที่นี่
อ๋อเสียงเสียงเปลี่ยนเสียงสอง <laughs> กูงงมากเปลี่ยนเสียงสองเปลี่ยนเสียงสองเพื่อ
เพราะเราตัวเล็กไง
อ๋อตัวเล็กมากทุกคน อุ้ย
แกงเก่งมาก
อันนี้นะคะ ทุกคนอันนี้เรากำลังกำลังแบบว่าซ้อมอยู่นะคะ น้องแครอทน้องแครอทมาแล้วเดี๋ยวโดนด่าเป็นไงบ้างคะวันนี้แนะนำตัวหน่อย
ก็
อ่ะเดี๋ยวแสงแสงเข้าฝั่งนี้
น้องแครอทค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ สังทองรจนาค่ะ นี่เป็นสังทอง อุ้ยไม่ใช่
เร็วเร็วเร็ว
อันนี้เป็นรจนาค่ะ นุ่นสังทอง
โอ้ยชักช้าไปพูดกับน้องบ๊อบไปเร็วค่ะเขากระดาค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อบ๊อบบี้ครับ วันนี้ก็มา
ติดต่อติดต่อ มาที่ไหนมาอะไรคะ
มา ออกกองครับ
ติดตามน้องบ๊อบบี้ได้ที่ไหนคะ
เฟซบุ๊กครับ
เฟซบุ๊กอะไรคะ
บ๊อบบี้ลิธิไก่ครับ
โอเคค่ะ
ร้อนมาก
ร้อนมากเลยเนาะ
ร้อนมาก
ทำไมถ่ายหมกล่ะแม่
โอ้ย
ของหนูนะ
เออของหนูเนาะ
เขาเป็นสามีหนู
เออเออเออโอเคโอเค
ความรักความเมตตา
อุ้ยขนลุก เสียงดีอะ
ตอนนี้นะคะเรา เราแบบว่าไม่มีน้ำนะคะทุกคนแล้วก็ลืมชุดนะคะลืมชุดไว้ที่บ้าน ก็ต้องมากลับไปเอาอีกอ่ะคือแบบโอ้โห คือไกลมากอยากให้ดูให้ดูอย่างนี้นะคะอยากให้ดูแบบ คือเราต้องมาขึ้นข้างบนคือเราตั้งใจมากเลยนะทุกคนแล้วก็มากับลูกสาว ดูทางขึ้นก็เลยต้องขึ้นไปอย่างเนี้ยต้องเดินขึ้นไปข้างบนอย่างเงี้ยโอ้โหโอ้ my god
นั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น เรื่องของฉันมันไม่ใช่เรื่องของใคร พูดมากคนปากตะไคร้จะบ้าหรือไร คนที่ทะ
เลิศเล่เล่เลิศ
อุ้ยจะไม่เห็นรูปข้างล่างเนาะ
ก็ผสมอันนั้นแหละใส่แล้วใส่ออยด้วย
อีกอันหนึ่งอยู่ไหน
มันขอข้างหน้าสิตัวนั้น
มันดำมันเขามันเขาป่า
หน้าเขาป่าเนาะ อ่าก็จะเป็นซีน เป็นซีนชุด เงาะป่าแล้วนะคะ
ล่ำล่ำกระบอกเข้าไปเอาอยู่คุณ
เหมือนเงาะแท้ อันนี้เป็นชุดที่สองนะคะจากชุดสวยๆนะคะตัวนี้ก็ บอกเลยว่าผ้าให้ดูตัวนี้ทุกคนอันนี้คือแบบ ห้าหมื่นอ่ะ โอ้ว้าวโอ้ my god อันนี้เป็น ในอีสานคือมีผืนเดียวแน่นอน นะคะ ตัวนี้เป็นผ้าเขาเรียกผ้าอะไรนะคะพี่
ผ้าอาร์ตสุดค่ะ
อืมดูดิความเลื่อมของมันสวยมากนะคะ ปังมากๆนางน้องไห่ของเราเป็นไงคะงอป่า
บุ
เมื่อยบอ
สังขยามาก
สังขยาเรียกมาแกงเหรอ
<laughs>
<laughs> ดูแบบข้างอยังหล่อนะวันนี้เหนื่อยไหมคะน้องบ๊อบเหนื่อยไหม
เหนื่อย
เหนื่อยเนาะแต่สู้ไหม
เหนื่อยมาก เหนื่อยมาก
ต้องให้เอาวันนี้เอากี่วิวดีอะจะแชร์แชร์เท่าไหร่ดีประมาณ
ต้องให้ แชร์ประมาณห้าพัน
ห้าพัน
ห้าพันแชร์
โอเคจัดไป ห้าพันแชร์เลยนะคะทุกคนอันนี้คือลุมมากคือแบบลุมมากค่ะทุกคน
เอาไว้ในบน
ปังมาก และที่
เดี๋ยวเราเอาวิกมา
ได้ทีมงานคุณภาพมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะไป เดี๋ยวจะไปถ่ายอยู่วัดนึงนะคะทุกคนอันนี้เราแบบเร่งรีบมากเลยนะคะทุกคนแบบ คือแบบเราต้องแข่งกับพระอาทิตย์นะคะอย่าเอาอะไรไปค้ำไว้จังเลยไม่ให้มันตกลงมา ไม่เจอกันกับสองงานเนาะบ๊อบงานแรกก็ไม่งานนี้
ไม่
<laughs>
ไม่ไม่ ไม่ไม่นี่คือ
ไม่ไม่คือเกียม
ไม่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 คือไม่ของไม่อีกเออไม่ใช่ว่าไม่ไม่นะไม่ไม่
อ๋อ เออไม่ไม่คูณสี่คูณห้าไอ้ก้างไม่เคยมีไม่ไม่
ไม่ไม่คือสี่
ไม่เคยมีไม่ไหม้เลยค่ะ ถ้าทำงานกับคุณมดก็ไหม้ตลอด
เอา มีสอง
ไม่ต้องตัดค่ะ
เอาเป็นคอนเซ็ปต์ของเรา
ใช่ค่ะค่ายเพลิงพระนางเป็นอย่างนี้
เออ
แต่ชุดรจนาสวยนะสีชมพู
นี่เอง
ชอบฉันชอบ
เออ
เอาตรงๆคือฉันชอบชุดทุกชุดนะเราจะ ถ่ายวัดช่าง เดี๋ยวเราไป ดูวัดนะคะ ก็ยกกองนะคะวันนี้เพราะว่า เราไม่ทันแสงนะคะในที่สุด เราก็ไม่ทันแสงแล้ว ยกกองแล้วนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เออ
อุ้ยไม่ได้บล็อกนี้ไม่ได้
มองไม่ได้อยู่ ทุกคนพรุ่งนี้นะคะเราก็จะเป็นอีกอีกวอล์กหนึ่งเพราะว่าเราอันนี้
หญิง ตัดเลยก็ได้
นะคะ เป็นไงบ้างคะน้องบ๊อบ
เพราะว่าพรุ่งนี้มันไม่ได้ยีทั้งหัวแม่มันแค่ข้าง
วันนี้ไหนพูดความรู้สึก
ตุ
หน้าแม่
ข้างๆมัน
ยบอกได้คำเดียวว่าตุย
โอ้หน้าใสมากอ่ะ
ตุย
ตุยเหรอ ไม่ตุยหรอก
ยิ่งกว่าขนมปังต้องเข้าฟาร์มเฮาส์เพราะว่าเปื่อยสังขยามาก
ขนม หนังขยา แต่ว่าคลิป พระสั่งไงสังขยา เอาข่าวบอ เอาข่าวว่าหญิงเอาข่าวบอ
โดนตบไม่เหมือนโดน คือโต๊ะวัดคือตึกเลขนะ
เออเอออะไร เอา เอาอีแคโป
กระเพาะชาววัง
เอาเอาเลย
อืม
คุณขายแข่งกันแบบ
ทำอร่อยตัวเองทำอร่อยเนาะ
ไม่แต่กูไปกับอีมดเอ็กกูก็ได้อยู่นะวันหนึ่งห้าร้อยเจ็ดร้อยกูก็ได้อยู่นะ
ฟังนะ
แล้วแน่อีกแล้ว
กูไม่ต้องมา วิ่งซื้อของวิ่ง
เออ
เออ
ส่งนะ
เออ
กูไปนั่งเตรียมของให้เขาแล้วกูก็นั่งเป็นคุณนายรอรับเงินเขา
เริ่ม อืม
เออ
ก็จะโอนเข้าทันทีเวลาทำ
เออ ไม่เข้าวะ เป็นไงนะครับแบบนี้
สนุกค่ะไม่เหนื่อยเลย
ตอแหลอีดอกงากล้องกูอยู่รับหลังอืม
จริงๆไม่เหนื่อยเลยสนุกค่ะพี่พี่
เรียวเอาเรียวเรียวเอาเรียวเรียวค่ะเอาแบบเรียวเรียวค่ะ
โอ๊ยเมื่อยที่ยัง
<laughs> เอออันนี้ใช่ของจริง
ตอน ตอนเรียกให้ไปลงผิวเงาะน่ะไหม อันนั้นคือจะเป็นลมแล้วนะไม่ไหวนะคือจะ
เรามีคนจะเป็นลมด้วยเหรอ
อ๋อ
กูแบบ อีดอกลมกูจะจับแล้ว สวัสดีค่ะแล้วก็ไปแล้วเอา
อืม
ฉ่ำ
กองกับเขาเลิศมาก
ต้อง
ได้สปอนเยอะกว่าเงินรางวัลแต่พากินขนมจีนกับน้ำปลา
เอา
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องกระเทยบูทองด้วยนะคะ
ขนมจีนหม้อนี้พันหนึ่งนะอีสัตว์
เออเอา อันนี้ได้ว่ะ
มึงเคยแดกไหม
เออ เออ
เออ
มึง
ต้องตูดไหม
เออ
ต้องตูดไหม
ไม่ตูดค่ะ
ไม่ตูดค่ะ
ผ่านอะไรกูได้ได้ คอนก้นหม้อ
พันหนึ่งค่ะ ไปซื้อฮอต
ขนมจีนชาววัง
มันก็เหลือคอนก้นหม้อ
มึงเคยแดกไหมชาววังหรือมึงเคยกินแต่ขนมจีนในคุกอีดอก
อุ้ยช็อตนี้
กูลงทุนตำเครื่องเองนะกูไม่ได้ตาสีตาสาใช้เครื่องปั่นแตกแตกแตกแล้วด้วยค่ะหนู
เริ่มอัดคลิปนะ
จำสูตรได้หรือเปล่า
เขาคัดเลือก้
โอ ย
รังสรรค์อาหาร
บอพากันรับกันนอน
พรุ่งพรุ่งนี้เป็นไงบ้างคะ
พรุ่งนี้เราตื่นเมคอัพแต่เช้าค่ะ
โอ้ อีดอกกูอ่านไปแต่คลิปมึงด่าแล้วมึงมาเสียงสอง อู้กระเทยกระเทยปลอมมาก คุณก็ตื่นกี่โมงคะคุณกัง
พรุ่งนี้ตีห้าค่ะ
อืมอีดอกเสียงเนี่ยเนาะตีห้าใช่ไหมคะ
พรุ่งนี้เราเจอกันตีห้านะคะเราจะทำการเมคอัพแต่เช้านะคะเพื่อที่จะไปถ่าย
แล้ว แล้วจะได้ถ่ายกี่โมงคะ
ที่พระราชวัง
ถ่ายประมาณเจ็ดถึงแปดโมงเช้า
อีทำเป็นกูยังไม่ออกว่าไงมึงไงอีอีกั้ง
อุ้ย
<laughs> เฮ้ยทุกคนทุกคนดูสิอ่ะถ้าแยกออกไหมทุกคนนี่คือ vlog
ใช่จะพูดหมายอีก ยังไม่ออกได้ไงคะ
vlog นี้คือสนุกมากบอกเลย
ใครไม่ติดตามบอกอีก
เนาะชวนกูมาแดกข้าวผัดแต่ว่าปิดไฟกูงง
เขากินข้างนอก
เอาเหรอ ไหนล่ะ
เอา
เอา
มาไล่เขาอยู่ใส่สู เขาก็นอนเลย
เอาอ๋อ
เอาถ่ายอีกแล้ว ตอนนี้แปดสิบแปดทีเลยกูวันนี้
อุ้ย
โอ้ย
เขาจัดแบบอาหารชาววังมากนะต้นห้อง
ไม่แต่แต่กูงงมึงดูตัวกับเบาะที่นอนฮัลโหล กูงงม
มัน
นางต้น
าก
อบอุ่น
ห้องแบบ
มันอบอุ่น
อืม
ฉันฟังผัวฉันเนี่ย
ตายอ่ะ
มุมกล้องก็ไม่ได้เห็นผัวฉัน
เธอ ดูสภาพนะคะจัดที่นอนให้แขก
เอออันนี้คือแขกเลือกเองแขก
นอนในห้องเก็บของนอนในห้องดูหนูนอน
แขกเลือกเองค่ะแขกเลือกเองค่ะ
ไม่ไหว
แล้วเองใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ
เอา
จัดต้อนรับแขกมาแกงมากค่ะ
เดี๋ยวไปดูกันนะคะ อ่านทวังโอ้ย
หนังต้นห้อง
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นเวลาหกโมงนะคะทุกคนหกโมงเช้าคือเช้ามากๆก็คือเราได้ตื่นแต่งหน้าทำผมแล้วแต่ว่าคือเลยตื่นไม่ทัน ตื่นไม่ทันอ่ะตอนมดแต่งหน้านะคะก็คือเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปถ่ายกันที่วัดนะคะตอนนี้แบบ เช้ามากเดี๋ยวเราไปเจอกันที่วัดนะคะทุกคน อันนะคะพี่มนต์นี้คุณมดเขาแต่งหน้าทำผมได้สวยมากๆหวานมากๆค่ะทุกคน
พอพอที่จะได้เป็นดาราไปจากวงวงไหมคะ
ได้มากคือเหมือนมาก
คือค่าไหม
ยังไม่เหมือนชุดยังไม่เหมือน
อ๋อเหรอเออชุดมันสวย
เออ ต้องใส่ผ้าตาก
จริงๆอุ้ย สวยจริงๆอุ้ยถ้าแบบใส่สีอย่างนี้สวยว่ะดูดิ เหมือนมากเลยอ่ะพี่ถึงตอนเธอมันถ้าทำหูความหายมา
ก็ถอดออกมาหวีใหม่
จับอันนี้เข้าไปอีก
พระเจ้าถามว่าเสร็จยังพระเจ้าจะเปิดหน้าต่างมาทำพิธีในวัด
จริงเหรอ
เอาเหรอ
ทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะป้า
ไม่มันศาลหลักเมืองมันยิ่งร้อน
เอ้า เมื่อวานยังพูดกับอยู่เลยว่าไปกับคุณมดยังได้สี่สามห้า
ไม่แต่กูไปกับอีมดเอ็กกูก็ได้อยู่นะวันหนึ่งห้าร้อยเจ็ดร้อยกูก็ได้อยู่นะ
ร้อยอยู่เลย
อันนั้นมันก็ feel สักคิ้วในเอมไม่ใช่ feel มาอย่างนี้มึง
จะปิดกองแล้วนะคะขอบคุณช่างภาพมากเลยนะคะเจอกันคลิปต่อไปนะคะ
เรียนนะ
ค่ะ ในเราก็จะปิด vlog แล้วนะคะทุกคนคือแบบตอนนี้เป็นไงบ้างคะน้องแครอท
สบายมากค่ะ
เออแล้วคือ
สนุกมากเลยอ่ะ ชอบอุ้ยแต่ว่าร้อนมากเลย สูงร้อนแท้
เอาเอาเอา <laughs> สบายมาก อุ้ยสบายมากขึ้นมาเบิ่ง อะไร
ที่พญานาค
อันนี้เราก็ปิด vlog แล้วทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาปิด vlog กันที่นี่เลยนะคะเพราะว่า คือแบบทุกคนเหนื่อยล้ามากแล้วใช่ไหมครับพระธิดาแล้วป้าปิด vlog กันเร็ว ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้ย
สวัสดีค่ะ
อ่าจะปิด vlog แล้วเร็วมา
นี้เรา กันเสร็จแล้วนะคะเราปิดกองแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ
อ่าฝากติดตามไหม
เจอกันคลิปต่อไปเลยนะคะ
ฝากติดตามด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ให้คลิปเราด้วยนะ
สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดแชร์ช่อง
เลเล่ channel
เลเล่ Channel นะ
ตอนนี้นะคะก็ทำภารกิจของเรานะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนแบบเหนื่อยแล้วก็ทุ่มเทกับ การถ่ายคลิปนี้มากๆเลยนะคะก็คือยังไงก็ฝากให้ทุกคนแบบว่าช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะคลิปของเราได้ที่เพจ ละมุนละมุนนีใช่ไหม
ละมุนละมุนละมุนนีละมุนนี
เออนะคะเพราะงั้นก็ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะแล้วทุกคนต้องติดตามอยู่แล้วเพราะว่าคลิปเราแต่แต่ขั้นตอนแต่การถ่ายทำคือแบบโอ้โห
อยากไม่ไม่อยากให้ทุกคนแบบว่ากดไลค์กดแชร์ให้เพื่อเป็นคะแนนพวกเรามากเพราะว่าพวกเราตั้งใจในการทำผลงานชิ้นนี้มากค่ะเพราะว่าทุกคนสามารถเป็นคณะกรรมการตัดสินให้เราได้เลยเพียงแค่กดไลค์กดแชร์แล้วก็ส่งมอบดาวให้เรานะคะ
ใช่ คือ กดแชร์ ได้ทำนี้ได้ อ่ะที่สำคัญเลยนะคะ
อยากทำไม่อยากทำ
คือ
vlog แต่แบบว่า feel เวลาการพูดการสื่อสารไม่ได้เลิกทำเถอะไม่มีใครดูหรอก
อ่ะ
จริงเธอพูดก็ไม่รู้เรื่องเวลาจะเธอถ้าเธอทำใช่ไหมมันเป็นช่องเธอเธอต้องเป็นพิธีกรใช่ไหมแต่เธอพูด
เออ สายสาย
เลิกให้ลิ้นมันพันกันก่อนสื่อสารให้มันรู้เรื่องเวลาพูดอะไรอ่ะเรียบเรียงคำพูดอะไรให้มันคนเข้าใจ
เออ เออเออ โอเค
พูดภาษาคนให้ได้เป็นก่อน
อ่ะเราจะ เราจะปิด vlog นะคะทุกคนอีดอกบวชตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงจบคลิปนะคะยังไงก็
ดอก ไม่
อย่าลืม
พูดให้ชัดก่อน
อย่าลืมนะคะว่าต้อง อ่ะทุก
เลิกอมอะไรไว้ในปากก่อนค่อยจะทำ vlog ทำอะไรไม่มีใครดูหรอก
โอ๊ย
พักก่อนพัก
อ่ะ
vlog
โอเค
นอนเถอะอย่า vlog เถอะ sleep
โอเคนะ อ่ะเดี๋ยวเราจะลาอำลาอ่ะ
ไม่ ไม่ต้องทำไม่ต้องอำลาอะไรไม่ต้องไปตัด
โอเคนะ อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะอำลาพาจากนะพี่น้องเนาะแล้วก็ยังไงนะคะอย่าลืมว่าอย่าลืมนะคะว่าคลิปนี้ที่เราตัดตัดต่อทุกสิ่งอันเนี่ย
อย่า
คือบอกเลยนะว่า มันมีอะไรที่คุณต้องติดตามแน่นอนนะคะ
ทีมงานฉันหยิ่งกว่าเสียงอีสานอยู่ด้วยค่ะ
เรา เราจะให้ดูแค่แบบว่าเป็นแค่แบบว่าน้ำจิ้มเล็กๆเท่านั้นแต่บอกเลยว่าทุกทุกเรื่องราวนี้คือแบบ ทุ่มเทจริงๆถ่ายถึงสองวันสองคืนเลยนะคะเพราะว่า ทุกคนแบบว่าอดหลับนอนอุ้ยแบบทำอะไรแบบอุ้ยนู่นนี่นั่นมากๆ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะจะต้องแบบว่า
ไม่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 รู้จะพูดอะไรไม่มีคำพูดมันเป็นคำว่าอุ้ยกับคำว่านู่นนู่นนี่นั่นคือคือนึกศัพท์นึกคำที่จะพูดอันนี้ไม่ออกคือนึกออกไหมเนี่ยเลิก
เออเออนี่แหละนี่แหละนี่แหละคือการปิด vlog ที่เลิศที่สุดแล้วโอเคถ้างั้นเราจะไปแล้วเราจะทิ้งท้ายที่ประกันดีกว่า
จะพูดว่าพวกเราทุ่มเทและใส่ใจในการทำผลงานชิ้นนี้มากแต่ว่าพูด
เสร็จแล้วนะคะไว้เจอกันที่คลิป
เออเออ
ไม่ได้แล้วก็ใช้คำว่านู่นนี่นั่น
อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์คลิปจริงเรานะคะเขาบวชก็ให้เขาบวชไปแต่อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์คลิปจริงของเราที่เราส่งประกวดนะคะเพราะว่าทุกคนคือกรรมการที่จะร่วมตัดสินการประกวดไปกับเรานะคะ
เออ ไปกดแชร์คลิปจริงของเรานะคะ อ่า อ่า
สำหรับคลิปนี้ลาไปแล้ว
พูด
เออบ๊ายบาย
ค่ะ